ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้ก็มาตามหาผึ้งหาหมีเหมือนเดิมครับผม เข้าเดือนห้าแล้วครับ ต้องรีบหน่อยนึงครับผม เดี๋ยวพายุเขาเดี๋ยวมดอีกอ่ะเดี๋ยวดูดน้ำไปมดอีกอ่ะไม่มีน้ำอีก เลยออกมาหาอีกครับผม โอเคไปลุยกันเลยครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมวันนี้ มามาเจอ ผึ้งมาจับครับผม ผึ้งมาจับ นี่ เมื่อกี้ก็เจอรอยขาวตรงนู้นรังหนึ่ง ตรงนี้ไม่ เรียบร้อยแล้วครับผมฟังนี่ ก็หาหมดแล้ว รอยขาวลาอะไรดาว เปลี่ยนเป้าหมายครับ ไปนี่แหละออกไปนี่ โอเคครับ อีกรังหนึ่งครับผม รังน้อยหน่อย ไม่คุ้มค่าเสียงขึ้นครับผม ไม่คุ้มค่าขึ้นดอกแมวครับ หารังใหม่ครับผม เจอแล้วครับรังแรก ที่คิดว่าที่จะเอาได้นะ นะครับ อยู่ในช่อง ว่าทำไมจะมองเห็นเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เห็นไหม อืม นู่นครับ โอ้ รังใหญ่ทำไม อะไรครับ ดำๆอะไรครับผม อันแหละดำๆโอเคเดี๋ยวผม สมควรดูก่อนครับเดี๋ยวดูไกลๆกัน นี่ครับรังผึ้ง แล้วรวมควรแล้วก็ ถางนิดๆครับผม รังก็ใช้ได้อยู่ครับผม หามาตั้งนานเจอแต่รอยเขาเอา กำลังหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวลงควันกันครับ จุดทูบเรียบร้อยครับ ไปนิดนึงครับผม บอกควันใส่ครับ โอเคครับ น้ำใช้ได้เลยครับผม ปิดตาข้างบนครับ พอได้ครับผม ยังล่ะ อืม อืมพอมีครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาต ทางทางแป๊บนึงครับ ครับได้ออกมาแล้วครับผม อู้กิมอืมเกือบตก นะ โอเคแม่ครับ อืม ไม่ยอมบอกเลย นี่ครับ โอเคอยู่ครับผม งามดี ล้างพอได้กินครับ แต่ว่าหลังผมจะไว้เห็นคืนนะครับผม เอาไปก็ไม่มีคนนั่นครับ แขวนคืนเนาะ นี่ครับรัง นี่น้ำหวานครับผม แขวนรังไว้คืน หาไม่เสียบ ถ้าเพื่อนมาทำอีกเนาะ ครับ เอาไว้คืนเลยครับ ไว้ตรงไหนดี จับทูบเรียบร้อยครับ ครับแขวนไว้ให้เรียบร้อยครับผม แม่บินเต็มเลย โอ้ไปออกครับ ครับมาดูรังที่ปล่อยไว้ครับผม มองดูเหมือนน้ำจะปิดตาครับ ตอนนั้นยังไม่มีน้ำครับผม ปล่อยไว้สามสี่วันครับผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวจุดธูปลนกันเลยครับผม นี่ครับ รังขาวสวยครับหวานหวานครับ ตาสวยงามครับผม รังรุดแล้วครับ รังรุดแล้วรังรุดแล้ว รังรุดครับ คนนิดหน่อยครับผม ตัดครับ เดี๋ยวลงมาแล้วครับน้ำก็ปิดตาดีอยู่ครับนี่ รังก็อ่อนขาวสวยครับ และรังขาดครับผม เอายากครับมันต้องโหน มันไกลมือ อ่ะโอเค เก็บครับ เจอรังหนึ่งครับ เจองูนแหละ แม่บินเขาบินออกอยู่ครับ แต่ว่า มองไม่เห็นนะครับมันมืดครับผม เห็นตัวแม่บินเขาบินออกยังรู้ว่ามีรังผึ้งครับ ถ้างั้นก็ไม่เห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวบุกขึ้นไปลนกันเลยครับ ไม่มีน้ำครับ น้ำไปไหนมืดไม่รู้ครับ <laughs> นั่งก็ยังไม่แก่เท่าไรเด้แต่ว่า น้ำมีนิดเดียวก็เลยเออทิ้งไปก่อนครับ เดี๋ยวรอสักเผื่อมันใส่น้ำอีกสี่ห้าวันมาดูใหม่เนาะ มันใส่น้ำแล้วค่อยมาดูอีกทีนึง โอ้ ว่าน้ำยังใหญ่เว้ยเสียดาย ไปออกครับ ครับตอนไม่ล่างก็ไม่เห็นครับมาเห็นในตอนล่างครับ ล่างยางใหญ่ ว่า อ่า ร่างยางใหญ่ เสียดายเออ วิ่งผ่านทุกรอบแต่ไม่เคยเห็นพอล่างเดียวมองเห็นมันอะปะปะปะ <laughs> คักคาน ไปหารังดีๆคนนี้ครับ ครับขับรถผ่านมา ขับรถผ่านมาเห็นดำๆครับ คิดว่าใช่ครับผม จอดเอียกเลยครับ ครับ ใช่จริงๆครับผม เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ นี่ครับรังผึ้งครับผม อ่ะไม่ดีละครับ จัดการเลย ลุยกันเลยครับผม ทุบเรียบร้อยครับ โอ้แย่ทุบ โอ้ยติดอะไร โอเคครับรางวัลปิดตาดีครับผม อืม หลังเป็นไงพอได้ไหม อืม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์พื้นที่แป๊บนึงครับ ได้ออกมาแล้วครับผม เคลียร์แม่ครับ ครับ สวยงามครับผม โอ้ น้ำหวานพิตาดีครับ สุดยอดครับ ครับวันนี้ก็ได้สามลังนี่แหละครับผม มันน้ำหวานก็พอใช้ได้ครับผม หาตั้งนานกว่าจะได้ต่อละลัง ซึ่งหายากเลยครับ นี่ หัวน้ำหวานลังนี่ อ่าลังนี่ดู สุดยอดเลยครับ ครับวันนี้ก็อากาศครึ้มครับผมแต่ว่าร้อน ร้อนเอามากเลย ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วครับได้สามลังเลย หาจนเหนื่อยจนอ้อมไปทั่วเลย โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกบพาลุย และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ กบพาลุยครับผม